สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีจากบ้านสวนยินดีเด้อมื้อนี้อันอยู่ในสวนจ้าอยู่ในสวน ใกล้จะเที่ยงแล้วประมาณห้าโมงกว่านี่แหละก็เลยมาอันเด็ดหมกฮุ่งนะคะ เด็ดหมกฮุ่งไปตำนะคะ ช่วงนี้ก็ฝนตกนะคะ ตกเบิดมือเมิดเว้นมีมือนี่แหละเป็นทรงเหือดเหือดแน่นะ แต่หังยังบ่มีแดดปานใดดอก แต่ว่าฟ้าใสๆอยู่อาจจะมีแดดนะคะ ก็บ่ได้ออกไปไสนะคะซื้ออันวัตถุดิบมาตุนไว้ในตู้เย็นนะคะ มีหมู มีไข่ แล้วก็อันลูกชิ้นปลานะคะ ก็เลยสิทอดหมูนะคะ แล้วก็สิเอาหมักหุ่งไปตำเพิ่มนะคะ จะเห็นว่าหมักหุ่งต้นด้านหลังเขาเห็นบ่นั่นเห็นบ่จ้ะ มันล่มฝนตกติดต่อกันสองอาทิตย์ เบื้องข้างหลังค่ะ น้ำเต็มสวนอยู่ น้ำแล้วก็มันเซาะดินเนาะล่มหลายต้นเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย ต้นนี้เป็นต้นที่ ต้นนี้เป็นต้นแรกนะคะ ต้นนี้ ต้นอยู่ข้างหลังข่อยนี่ต้นแรกนะคะ แล้วมาเบิ่งอีกต้นหนึงค่ะพี่น้อง เอาข่อยกลับกล้องบ่ได้นะคะ นี่ต้นนี้ โอ้ยเสียดายแท้ โอ้ยผู้ใดเสียยกต้นมักฮุ่งให้ข่อยเนาะบัดที่นี่ น่ะ อันนี้ต้นที่สามเลยจ้า ต้นที่สองก็ล้มแล้ว อันต้นที่สองของยังบ่มีหมากปานใดนะคะ น่ะเห็นบ่คะพี่น้อง ต้นที่สามข่อยข่อยหัวก็เห็นมื้อนี้ว่ามันล้มอืมเพราะว่าอันน้ำมันเยอะเห็นบ่คะข้างหลังมีแต่น้ำ น้ำมันเซาะนะคะเซาะดินไปเซาะดินมา ต้นมันบ่มีอันอีหยังค้ำเนาะมันก็ล้ม พาดขอเทศยังไงทีนี่มากข่อยต้องหาไม้มาค้ำขึ้นจักหน่อยแล้วเนี่ย โอ้ยตายตายตายสัวสิฮอดวันศุกร์เนาะสัวสามีสิกลับมา ข่อยต้องเฮ็ดเองแล้วนี่ หาอันใหม่ขึ้นมาค้ำจักหน่อยเนาะแล้วก็เก็บหมากที่มันตก โอ้ยบ่ฮู้ บ่เห็นข่อยบ่เห็นต้นนั่นคันข่อยเห็นต้นนั่นข่อยก็สิไปเก็บหมากของต้นนั่นข่อยพาไปเด็ดเอาของต้นอัน ที่ค้ำขึ้นแล้วนะคะ มาเบิ่งวิธีการค้ำค่ะ ค้ำแบบง่ายๆนะคะ เนี่ยนะจ๊ะ ใส่ ไม้ไผ่กิมซุ่งนะคะสามงางนะคะสามท่อนนะคะ แล้วก็ค้ำกันไว้เลยนะคะตัวนี้ก็เฮ็ดเป็นไม้งามนะคะค้ำ ต้นมันขึ้นนะคะ ส่วนโคนมันก็อันขุดดิน ขุดดินให้ไปถมๆโคนมันไว้จักหน่อยเนาะ ส่วนอันต้นอันนี้ใหญ่เยอะโอ้ยเสียดายแท้ ข่อยก็สิได้มาลงมือเฮ็ดผู้เดียวตัวบัดทีนี้สามีบ่อยู่นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นก็สิเอาหมักหุ่งนี่ไปตำก่อนจ้า อันนั้นก็สิเก็บกินได้หลายมื้ออยู่หมักหุ่งก็เลยบ่ได้ซื้อเขา จริง ๆ ซื้อเขาก็แซ่บๆดอกเขาเจ้าตำแซ่บเนาะข่อยก็ตำบ่ค่อยแซ่บปานใดแต่ว่า อันประหยัดนะจ๊ะ เราต้องประหยัดเนาะช่วงนี้น่ะ เทียบเท่ากับว่าเราไม่ได้มีงานทำนะคะเฮ็ดคลิปอย่างเดียวเด้อพี่น้องตอนนี้เฮ็ดคลิปคืองานข่อยเด้ เฮ้ยเบิ่งต้นไม้ข่อยล้มหมดบักฮุ่งข่อยก็ล้มสามต้นละพี่น้องเอ้ย ฝนก็บ่หยุดตกจักเทื่อ คือมันตกทุกมื้อเลยแหมค่ะตกได้ตกดีตกแบบติดต่อกันนะอันนี้ดีแล้วนี่มันหยุดให้อยู่จักหน่อยนี่ นะ ก็สิได้พอเฮ็ดต้นไม้จักหน่อย โอเคค่ะเดี๋ยวสิเอาบักฮุ่งไปตำก่อนเด้อนะคะ อุตส่าห์สิพาซุมเจ้ามาเบิ่งต้นบักฮุ่งล้มหนึ่งต้นนะคะ พัดเห็นอันต้นล่าสุดนะคะที่ล้มนะคะร่วมสามต้นแล้วอีกต้นหนึ่งอยู่ฝั่งพุ่นนะคะฝั่งข้างหน้านะสามีอันยกขึ้นแล้วนะคะ เออ ดินมันอัน ดินมันอันเขาเอิ้นอีหยังล่ะ มันปลูกไว้ทั้งโพนน่ะนะแล้วดินมันอ่อนดินมันนุ่มเนาะโดนน้ำเซาะมันละล้ม โอเคจ้าไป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 เดี๋ยวขอสิไปตำบักฮุ่งก่อนนะจ้านี่ละของกินรอบสวนไม่ค่อยได้ซื้อหรอกค่ะ คันบ่ติดคนป่วยข่อยแฮงบ่ได้ใช้เงินจักบาทเลยจ้ะหากิน กินผักกินหญ้ากินต้มผัก ผักลวกผักหนึ่งจ้ะเนาะกับน้ำพริกนะ โอเคจ้าไปก่อนนะจ้าใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะจ้ากดติดตามช่องด้วยนะจ้า